ทุกคนเห็นด้วยไหมคะว่าไทยเราควรจะลดการช่วยเหลือทางการศึกษากับเด็กนักเรียนต่างด้าวที่เข้าเมืองมาผิดกฎหมาย รวมถึงเด็กกัมพูชาด้วย หลังจากที่เมื่อวานนี้กรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภาออกมาระบุตัวเลขนะคะ ว่าทุกวันนี้รัฐบาลไทยเราใช้เงินภาษีในการไปอุดหนุนเด็กนักเรียนต่างด้าวมากถึงกว่า แปดร้อย ล้านบาทต่อปีนะคะซึ่งในจำนวนนี้มีทั้งเด็กที่เข้าเมืองมาอย่างถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย กรรมาธิการการศึกษาเลยเสนอค่ะว่าเราตัดการช่วยเหลือเอากลุ่มเด็กที่เข้ามาผิดกฎหมายก่อนดีไหม ไม่ได้ตัดทิ้งทั้งหมดนะคะ ในส่วนที่ตัดทิ้งก็จะต้องรวมไปถึงกลุ่มเด็กกัมพูชาที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายด้วย เพราะตัวเลขทุกวันนี้ค่ะ ในระบบการศึกษาเอาเฉพาะแค่ชั้นประถมเนี่ยมีเด็กไทยอยู่ในระบบกว่า หก ล้านคนที่เราต้องดูแล เด็กต่างด้าวอีก หนึ่งแสนแปดหมื่น คนที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมาย ที่เหลือคือเข้ามาผิดกฎหมายหมดเลยนะคะ แต่ละคนเนี่ยมีรายจ่ายต่อหัวปีหนึ่งหลายหมื่นบาท ถ้าตัดส่วนนี้ไปเราจะได้เอาเม็ดเงินไปใช้อุดหนุนการศึกษาให้กับเด็กไทยอย่างคุ้มค่ามากขึ้น ทุกวันนี้เด็กไทยหลุดจากระบบการศึกษาปีหนึ่งเฉียดล้านคนนะคะ แล้วที่บอกไทยเรียนฟรี สิบห้า ปี ทุกคนก็มีคำตอบอยู่แก่ใจว่ามีอยู่จริงไหม อาหารกลางวันเด็ก ทุกวันนี้เด็กไทยเรากินอิ่ม ได้คุณค่าทางโภชนาการถูกต้องไหมคะ ใช้ภาษีให้คุ้มค่า เป็นแนวทางที่ควรจะเร่งดำเนินการหรือไม่ ทุกคนคิดเห็นยังไงเรื่องนี้คุยกันเข้ามาหน่อยค่ะ